너 같은 사람 또 없어. 주위를
อ๋อ สวัสดีครับ
좋은 사람, 너같이 좋은 사람.
ผมโต้งนะครับ เป็นสมาชิกกลุ่มในกลุ่มอีโมนะครับ กลุ่มของผมก็มีประมาณ10กว่าคนแล้วครับ อยากรู้ไหมเอ่ยว่าสมาชิกของเราแต่ละคนจะเป็นใครบ้าง แล้วในที่แห่งนี้คือโรงเรียนของเราจะเป็นยังไง โปรดติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ
손이 차갑게.
ยังไงต้อง
เฮ้ยไงวะเพื่อน
โอ้ย
โจคนนี้นะครับคือสมาชิกของกลุ่มเราครับ กลุ่มอีโมชื่อซุปนะครับ ซุป อยากรู้ว่าเพื่อนๆของกลุ่มเรานี่หายไปไหนกันหมดเนี่ยเราหาไม่เจอเลยเนี่ย
โอ้ยหาไม่เจอได้ไงก็อยู่ในโรงเรียนเนี่ยแหละ
<laughs> เอาเถอะครับ ช่างเถอะครับ อยากรู้ไหมครับว่าหัวหน้าของกลุ่มเรานี่คือใคร เห็นเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงด้วยแล้วเป็น
หัวหน้าห้อง
ใช่ครับ จะเก่งขนาดไหนจะสวยขนาดไหน เราว่าเราลองไปดูกันเลย
ไปเลยดีกว่า
A man that surely deserves me, but I think you.
และนี่นะครับก็คือสมาชิกของกลุ่มเราหน้าตาก็แบบนี้ครับ สวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลย
สวยแน่นอนสวยอยู่แล้วสวยตั้งแต่เกิด
อยากรู้ไหมล่ะครับว่าคนไหนคือหัวหน้ากลุ่ม คนนี้ครับ
ครับผมเอง
ไม่ใช่ครับ คนนี้ครับเป็นไงล่ะครับ
คนเนี้ยเนี่ยใครก็ไม่รู้นะไม่รู้จัก เฮ้ย
เอาเป็นว่าเราอยากรู้ไหมครับว่าหัวหน้าเขาจะพูดอะไรเกี่ยวกับพวกเราบ้าง เรามาให้หัวหน้าเขาพูดเกี่ยวกับการ
อีโมอีโม สวัสดีชื่อพัชพัชริพรมูลเตมหัวหน้ากลุ่มอีโมครับ นี่มาถึงดีกว่าพูดถึงสมาชิกกลุ่มอีโมนะคะสมาชิกกลุ่มเรามีทั้งหมด 11 คน แต่มรณภาพแล้วหนึ่งก็เลยเหลือ 10
ตอนนี้เราก็ถึงเวลา มันตาย
ก็เลยแบบว่าเรามาแนะนำตัวสมาชิกกลุ่ม กว่าคนแรกของกลุ่มเลยหนึ่งนนนี่ นนนี่เหรอให้พูดถึงนนนี่เป็นคนที่แบบอัธยาศัยดีร่าเริงกวนตีนชอบกัดกูก็ไม่รู้เป็นอะไร อีกอย่างคือถ้าพูดถึงมันเป็นคนที่ใช้เวลาในการนอนเยอะมาก 19 ชั่วโมงต่อวัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะนอนไปทำไม
9 ชั่วโมงคนเลย
จะบอกว่าคนร้ายทำไมเล่นเกมเป็นคนที่เล่นเกมเก่งมากไม่รู้จะเก่งอะไรเป็น
Professional.
แบบเก่งเกิน
ดูดิเก่งจนแบบสิวขึ้นหน้าเต็มไม่มีอะไรแบบใช้อะไรรักษาไม่ได้แล้วคือแบบเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่อายนิดนึงนะคะต้องเข้าใจหน่อยเป็นคนที่แบบว่าสอนแต่ของตัวเองได้สอนคนอื่นไม่ได้ค่ะ อันเนี้ยคนที่สองสมาชิกของกลุ่มเขาชื่อเบนนายพนัสมุ่งหมายหรือเรียกทางนึงว่าสีตาไหนแนะนำตัวหน่อยสิ
พ่อไม่ใช่ชาแม่ไม่ใช่อะไรไม่รู้
เขาเป็นคนไม่ค่อยหรอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอ่ะ
แต่อยากจะบอกว่าถึงจะหน้าอย่างนี้นะแต่อยากจะบอกว่า นั่นแหละคือคนที่สองของกลุ่มเราเป็นคนที่พูดเก่งเลยอยากจะบอกว่า วันนั้นเรียน
เฮ้ยเวลาเราไม่ยอมนะเบน
ก็เลยแบบว่าเขาตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยตอบเป็นคนละเรื่องกับเขาทุกเรื่องตอบคำถามอีกคำถามนึงก็เลยแบบว่าความไม่เข้าใจจนแบบ
มีเราคนเดียวที่ว่าเบนได้
ตัวตนของอาชีพคนที่สามของที่กลุ่มอีโมลิกกี้คนนี้ไอแนะนำตัวหน่อยสิ
ร้อยลิตรเดียวลิต
แนะนำตัวหน่อยสิ
เลขประจำตัว26880
สโลแกนของผมสโลแกนของเขา
ให้พูดถึงป๋า พูดถึงป๋าป๋าเป็นคนใจป้าม
เลี้ยงผักตลอดมีอะไรบอกอะไรเลี้ยงผักคนเดียว
แกคนอื่นช่างหัวมันเอาพัดไว้ก่อน
คนอื่นช่างหัวมันเอาผักไว้ก่อน
เฮ้ยให้พูดแล้วเขาเป็นคนที่แบบว่า พัดสั่งอะไรเขาทำยอมทำเหมือนหมดทุกอย่างคือเหมือนแบบว่า
ผมจะใช้แค่ข้อหนึ่งอะไรประมาณ
ป๋าเป็นคนที่แบบว่ายังไงอะถ้าเรื่องงานไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเรื่องเล่นอะเป็นที่หนึ่งเล่นบ้างเรื่องสาวนี่ก็พอมีบ้างมีบางครั้งบางคราวแต่ถ้าให้พูดถึงแล้วแบบก็ยังดีนั่นไงล่ะป้ายเลยเห็นไหมล่ะ เรื่องสาวบอกแล้วอย่าไปยอมเขาเนี่ย
ฮัลโหลพี่พลอยครับแป๊บนึงครับ
เนี่ยลองไอ้เบนเลยเนี่ยแหละตัวตนที่แท้จริงของป๋า
เฮ้ยใคร
สมาชิกคนที่
ร้องดิร้องไห้ดิ
อาดองเพื่อนเพื่อนเรียกกันแต่ตอนเนี้ย
ก่อนน้องกลุ่มครับต้อง
ไม่มีแล้วอ่ะเขาหายไปแล้วอ่ะทำไงได้อ่ะ
ไอเนี่ยคิดถึงมึงแล้วเว้ยดองกลับมาหาผมสมาชิกคนที่5ของกลุ่มกุ้ง หรือที่เรียกกันว่าอะไรอ่ะ
กุ้ง
เขาเรียกกันว่า
เพราะว่าอากาศหนาวมันมาเยือนอ่ะก็เลยแบบไม่เข้า
แบบนี้ด้วยนะ
สมาชิกคนนี้เป็นคนที่รักเพื่อนโดยเฉพาะพันรักมากๆรักมาแล้วกี่ปี
เรามาตั้งแต่เรามาสองไอ้โตเลยต่อยหน้ามัน
รู้จักปูเป้มา15 ปี
ไม่เกี่ยวอยากจะบอกว่ามันเป็นคนที่แบบว่าถ้าแบบอารมณ์ฉุนเฉียวนะถ้าแบบถ้าเวลาอารมณ์โมโหหรือไม่มีอารมณ์เล่นนะจะเป็นคนที่น่ากลัวมากๆ ห้ามไปยุ่งกับมันเด็ดขาดเวลามันนิ่งน่ากลัวสุด
แยกเขี้ยว
เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับมันเวลาที่มันนิ่งอยู่คนเดียวแต่ถ้ามันบ้าเมื่อไหร่ก็อย่าไปยุ่งกับมันนะ
ยาอ่อน
เหลือมดแดงเหี้ย เต็มไปหมดเลยแล้วแบบยืนรำแล้วแบบอะไรของมันอยู่คนเดียวก็ไม่รู้
นั่นน่ะเห็นไหมล่ะผู้ได้ขายคำมันก็เป็นของมันอยู่แล้วนี่แหละสมาชิกคนที่5ของกลุ่มนี่6ของกลุ่ม
ดิว
ดิววิเรียกกันว่าดิววิพันเรียกเองพันเรียกเอง
ไม่ได้ดิววี่
แต่เพื่อนๆในกลุ่มอ่ะแต่เพื่อนๆในกลุ่มเรียกเขาว่าติ๋ม
เฮ้ยลอยนิดเดียวนิด ตี
ดูดิ
โอ้ย
ดูดิหน้าเขาติ๋มมาล่ะเนี่ยคนเนี้ยติ๋มประจำกลุ่มเลย
เขาชอบใส่รถไม่สิเพื่อนๆเรียกเขาว่าเขาชอบใส่ส้นสูงมาโรงเรียน
ถอดรองเท้าให้เพื่อนดูสิอยากรู้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยอันนี้ก็เกินไปกลิ่นก็ไม่ใช่
เฮ้ยมันให้ถอดรองเท้าให้สุด
จริงคนที่7ของกลุ่ม ลิศหรือที่เรียกกันว่า ไอ้ลืมตาไม่ขึ้นจะให้เรียกมันอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็โกรธพันอีกเห็นไหมล่ะ หรือเพื่อนๆเรียกกันว่า
ไหล
นั่นแหละสิ่งที่ชัดเลย เขาคนนี้เป็นคนที่แบบหลับตาตลอดเวลาไม่รู้เหมือนกัน
ดูดีๆดูดีๆ
แหกตาแหกตา
ไอ้นี่มันกินดมนี่หรอสุดแล้วเนี่ยสุดแล้ว น้องมังเป็นคนที่มาสายที่สุดในกลุ่ม
มาขาดก็ขาดบ่อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะหมา
ชอบเด็กม.3
ชอบเด็กม.2คือน้องฟ้าแต่น้องฟ้ามีแฟนแล้ว นะเด็กฟ้าโสดแน่
เป็นคนที่ติดเกมเหมือนกันตกกลางคืนนี่ออนเฟซถามว่าทำอะไร
ทำงานไม่ทำล่ะเล่นเกม
ว่างๆวันนั้นนน FF ปะล่ะนี่ว่างๆชวนนนสมาชิกคนที่หนึ่งของกลุ่ม FF ปะล่ะขนาดนี้เลยเนี่ย
เนี่ยจะบอกว่าอยู่ในห้องเนี่ยหลับตลอดขนาดเรียนเกษตรก็จะอยู่
นิสัยที่สุดอะคนเนี้ย สมาชิกคนที่8ของกลุ่มโต้งโต้งไม่โทงโต้ง Photoshop คนนี้นี่เอง หล่อเปล่าหล่อเปล่าคนนี้นะเห็นหน้าอย่างนี้นะแต่เราเอาลงรูปกราฟิกแล้วเมื่อไหร่ออกมานะ
แบบแม่น
เต้น
ฟรีครับ
เห็นไหมคะเขาฟรีเพราะอะไรเขาเก่งด้านกราฟิกด้าน Photoshop ให้เขาเลยที่หนึ่งเลยคนเนี้ย
อยากจะตัดต่อตัดในตัดภาพทำรูปตัวเองให้เราหล่อ ให้หน้าเนียนขาวใส
ต้องใช่เลยคนเนี้ยวุฒิศักดิ์คลินิกเลยคนเนี้ยโต้ง Photoshop คนนี้มาชิกคนที่9ของกลุ่มนายซุปนายดัตหรือว่านายเชนของเรานั่นเองเขาเป็นคนที่แบบเนี่ยคนเนี้ยหล่อ
แม่มันเป็นผู้หญิง
หล่อปะล่ะ
น้องเป็นผู้ชาย
หล่อปะล่ะหล่อปะล่ะหล่อปะล่ะเนี่ยแฟนเขาไม่ใช่
แต่มันเป็นเกย์
ใจยา
แล้วก็
ใจยาลอยซอย16ลอยครับใจยาลอยซอย16
ฉายาคุณว่าอะไร
ลอยซอย16บางลอยนะคะชอบลอยคนอื่น ลอยตัว
ลอยซอย16
คือแบบหลอยแบบหลอยได้ทุกสถานการณ์
มีแฟนไม่เกิน1 เดือนก็เลิก
อันนี้นะเป็นคนที่ว่าไปไหนไปการชวนไปเที่ยวเรื่องเที่ยวได้ตลอด
2 อาทิตย์
เป็นเพื่อนที่แบบชวนไปเที่ยวไปไหนไปกันไม่เคยเกี่ยงแต่ถามว่า
อีเนี่ยติดหรูชอบกินของหรูๆเฟรนช์ฟรายแมคโดนัลด์อะไรอย่างเงี้ยชอบกิน ทิ้งเพื่อนให้กินข้าวเหนียวหมูปิ้งข้างทางอ่ะจะกินแมคโดนัลด์ไง
วันหนึ่งข้าวเราไม่กินหรอก ไม่มีข้าวกินนะไม่มีข้าวกิน
ตายแล้วเดี๋ยวกูซื้อข้าวให้
กินแต่พิซซ่า
ให้พูดถึงมาแล้วมานะ
นิสัยดีนะแต่ว่ามีอยู่บางครั้งที่แบบมันทำให้แบบรู้สึกว่า
มันติดคนอื่นมากเกินไปติดเราจะฉลาดที่ผมเป็นเพื่อน
แต่ไม่เป็นไร เพื่อนกันให้อภัยได้ทุกวันนี้ก็เพื่อนกัน
หอมแก้ม
สมาชิกใหม่ของกลุ่มเราคนที่ 11 จะมาอยู่ได้ไม่นานนี้เองนี่คนนี้เลย
ใช่
เพื่อนๆเรียกกันว่าโมนาลิซาแต่สำหรับพันแล้วเขาเป็นที่รักของพันรักคนนี้มากที่สุดเลย
โรนัลโดตายยังคนที่รักผัดมากรักผัด
โอ้ยรักคนอื่นแล้วก็เพื่อนในกลุ่มด้วยเนี่ย
ลูกกันชนะ
เนี่ยมันอะชอบโดนแกล้งบ่อยโดยเฉพาะสมา
โดยเฉพาะไอ้ลืมตาไม่ขึ้นหรือไอ้ไหลอะ
อะไรจะตบตัวหมาด้วยไม่เป็นไรมันชอบแกล้งรักเขาเออกูถามตัวไอ้สมาชิกคนนั้น
มันชอบแกล้งรักเขาไม่รู้ว่ามันเป็นไร
เรียกว่า
จะบอกว่าถึง
งู
บอกแล้ว
จะเป็นสมาชิกใหม่
อย่าทำปันเหยินไม่แง่โดนเลย
รักมากๆเลยนะคนนี้ คนที่10ของกลุ่มพันเพชรฟอร์มบุญเต็ม ให้พูดถึงพันเนี่ยไอ้คนเนี้ยนะ
นิสัยดีสุดในกลุ่มแล้ว
เห็นไหมล่ะว่ามีคนรัก
ดวงอีโมกุ้งมาดวง
เห็นไหมล่ะมีคน
อ้วนกินเยอะที่สุดดำกินเยอะที่สุดด่าเก่งขี้บ่น
เป็นของแดงที่หายเลย
อยากจะบอกว่าอย่างเงี้ยมันบอกว่ารับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้แต่พวกมันก็อยู่กับกูได้มา3 ปีขอบคุณ
เปล่าหรอกไม่ได้มันอยากมาอยู่เอง
เทม
น้องข้างเขาบอก